สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการ UPLOAD ข้อมูลนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์ค่ะลงกล้องค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Nikon ค่ะ รุ่น NPL-350 ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดสร้างชื่อไฟล์งานของเราก่อนนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดที่เมนูค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ 1 ค่ะ Job ค่ะ และทำการกด Enter นะคะ ค่ะต่อมานะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่เมนูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือกที่ Create ค่ะที่ 1 นะคะ แล้วทำการกดไปที่ Enter ค่ะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการตั้งชื่อไฟล์งานของเราค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter ค่ะ ค่ะแล้วทำการกด Enter อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะกลับไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะเข้ามาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เรานะคะทำการเปิดที่โปรแกรม Excel ค่ะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างค่าพิกัดนะคะ โดยค่าพิกัดนะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องค่ะ ช่องแรกค่ะ name ค่ะจะเป็นชื่อจุดค่ะ ส่วนช่องที่ 2 นะคะ จะเป็นค่าพิกัด n ค่ะ ช่องที่ 3 นะคะ จะเป็นค่าพิกัด e ค่ะ ช่องที่ 4 นะคะ จะเป็นค่าพิกัด z ค่ะ และช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดนะคะ ถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็ต้องเว้นเอาไว้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เราทำการสร้างค่าพิกัดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการบันทึกค่ะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ Save As ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานะคะเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ แล้วทำการกดสร้างชื่อค่ะ ค่ะ ตรง Save as Type ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะเลือกเป็น CSV comma นะคะ ค่ะ แล้วทำการกด Save ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่โปรแกรม Transit นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกไปที่ New Job ค่ะ ค่ะ Unit ตัวนี้นะคะ Angle นะคะ เขาให้เรานะคะเลือกไปที่ Degree ค่ะ ส่วน Distance ตัวนี้นะคะ ให้เลือกไปที่เมตรค่ะ แล้วทำการกดโอเคนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะเลือกไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Import Job นะคะ ค่ะ ตรง Data Format ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะเลือกที่ ASCII to Coordinate ค่ะ ค่ะ ตัว Job Name ตัวนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ค่ะ และให้เรานะคะทำการเลือกไฟล์ที่เราได้ทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะเลือกไปที่ Transfer ค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกนะคะไปที่ PC2 Data Recorder ค่ะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ DTM-350 นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะให้เรานะคะไปที่หน้าจอกล้องนะคะ แล้วให้เราทำการเลือกที่เมนูค่ะ จากนั้นเลือกที่ 5 นะคะ คอมค่ะ แล้วเลือกที่ Upload Data นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะ ที่หน้าจอกล้องพร้อมกับกดโอเคที่หน้าจอคอมนะคะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการอัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะเรียกดูข้อมูลนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่เมนูค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ 4 ค่ะ Data ค่ะ ค่ะ แล้วเลือกลงมาที่ 2 นะคะ XYZ Data นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรากดเลือกดูข้อมูลนะคะ ที่เราได้ทำการอัปโหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการอัปโหลดข้อมูลนะคะ จากคอมพิวเตอร์นะคะ ลงตัวกล้องค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Nikon NPL-350 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ 1 ตัวค่ะ ค่ะสินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ 6 เดือนค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี 1 ครั้งภายใน 6 เดือนนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะและยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ